สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกับครูกุรมาราเหมครูศูนย์การเรียนชุมชนบ้านปีใหญ่ เป็นยังไงกันบ้างคะสามผ่านมาสาม อี พี แล้วนักศึกษาคงทำแบบวัดความรู้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและในสัปดาห์นี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่สี่แต่จะเรียนรู้ในเรื่องอะไรนั้นนักศึกษาพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเรามาเจอกันในบทที่ อ่าวันนี้เรามาเจอกันในบทที่สองนะคะในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีและค่านิยมของประเทศไทยนะคะถ้าพูดถึงวัฒนธรรมประเพณีและค่านิยมในประเทศไทยนะคะนักศึกษาก็น่าจะนึกภาพเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของมนุษย์นะคะของคนเราในแต่ละประเทศซึ่งแต่ละประเทศจะมีการอ่าไม่เหมือนกันนะคะและเดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาให้ความหมายในแต่ละหัวข้อนะคะเริ่มเลยค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องประเพณีต่างๆในประเทศไทยนะคะนักศึกษานึกถึงประเพณีอะไรบ้างคะ อ่าก็จะเป็นประเพณีสงกรานต์ซึ่งประเพณีเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วนะคะประเพณีจะเกิดขึ้นในเดือนไหนคะ อ่าเกิดขึ้นในเดือนเมษายนใช่ถูกต้องค่ะซึ่งประเพณีนะคะเป็นประเพณีที่ได้รับความสนุกสนานชาวต่างชาติยังชื่นชมนะคะยังยอมรับยังเข้ามาอยากที่จะร่วมประเพณีสงกรานต์กับบ้านเราใช่ไหมคะอ่าและถ้าพูดถึงวัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทยที่เราจะได้เห็นได้ชัดก็คือการ อ่าการยกมือไหว้การยกมือสวัสดีนะคะอันนี้แสดงให้เห็นถึงมารยาทอันดีงามของประเทศไทยเรานะคะ อ่าเมื่อกี้นะคะเราก็ได้เห็นเรื่องของประเพณีซึ่งนักศึกษาก็ช่วยกันตอบมาแล้วนะคะต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความหมาย แล้วก็ความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมหมายถึงอะไรเอ่ยวัฒนธรรมหมายถึงวิถีการดำเนินชีวิตนะคะ ความคิดความเชื่อหรือค่านิยมจารีตประเพณีต่างๆนะคะพิธีกรรมและภูมิปัญญาซึ่งสังคมได้ร่วมสร้างสรรค์ปลูกฝังนะคะสืบทอดกันมาเพื่อความเจริญงอกงามทางด้านจิตใจอย่างสันติสุขและยั่งยืนนะคะนั่นแสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมนะคะก็คือสิ่งที่มนุษย์เรานะคะได้สืบทอดกันมาผ่านทางด้านความคิดความเชื่อหรือจารีตประเพณีต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงวัฒนธรรมนะคะ นักศึกษาก็จะนึกถึงวิถีชีวิตต่างๆนะคะ ที่มนุษย์เราได้เกิดการเรียนรู้การสั่งสอนมานะคะ ซึ่งจากภาพนะคะเราก็จะได้เห็นว่าวิถีวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความสนุกสนานนะคะ และก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ถ้านึกถึงสัตว์นะคะ นักศึกษาคิดว่าสัตว์มีวัฒนธรรมไหมคะ สัตว์มีวัฒนธรรมไหมคะนักศึกษา อ่าคำตอบก็คือไม่มีนะคะ สัตว์มีแต่สัญชาตญาณนะคะ ไม่มีวัฒนธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมจะมีได้เฉพาะมนุษย์เท่านั้นนะคะ เพราะมนุษย์เกิดการเรียนรู้ เกิดการสั่งสอนนะคะ จนเกิดเป็นวิถีชีวิตหรือวิถีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ อ่านะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราได้เรียนรู้แล้วนะคะ ในเรื่องของความหมายของวัฒนธรรมนะคะ พอเรารู้ความหมายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมารู้ว่าวัฒนธรรมมันมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ความสำคัญ ของวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือนะคะ เป็นเครื่องสร้างระเบียบแก่สังคมมนุษย์ ข้อนี้เห็นได้ชัดนะคะ สามารถจัดระเบียบเราเห็นได้ชัดจากอะไรเอ่ย เราจะเห็นได้ชัดจากปฏิทินนะคะ ซึ่งปฏิทินนะคะจะมีบอก วันสำคัญต่างๆนะคะของประเทศไทยเรานะคะ จะเห็นเห็นได้ชัดเลยเนาะนะคะ ต่อไปก็คืออะไรเอ่ย ต่อไปเป็น วัฒนธรรมทำให้เกิดความสามัคคีนะคะ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะ ถ้าเราเกิดมีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ วัฒนธรรมที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างมานะคะ มันก็จะทำให้ มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะสามก็คืออะไรเอ่ยสามวัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดรูปแบบของสถาบัน เพราะอะไรคะ เพราะวัฒนธรรมแต่ละ ประเทศชาติจะไม่เหมือนกันนะคะ ประเทศไทยจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วัฒนธรรมจะเป็นตัวกำหนดของสถาบันนั่นเองนะคะ วัฒนธรรมสี่วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือที่ช่วยแก้ปัญหานะคะ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะคะ ปัญหาต่างๆ เช่นเศรษฐกิจบ้างอ่าอันนี้คือ หลักเลย ถ้าวัฒนธรรมเราดังไปสู่ต่างชาติ แน่นอนเศรษฐกิจของไทยจะดีขึ้นนั่นเองนะคะ และ ที่ช่วยแก้ปัญหาได้ดีที่สุดก็คือ วัฒนธรรมน่ะจะเป็นตัวช่วยช่วยอะไรเอ่ย อย่างเช่นเรามีครอบครัว เราทำงานต่างจังหวัด บางคนไปทำงานภูเก็ตบ้าง ไปทำงานที่กรุงเทพบ้างนะคะ แล้วถ้าไม่มีวัฒนธรรมไม่ถึงวันที่เราต้องกลับนะคะ จะไม่มีการได้กลับมาแน่นอน เราก็จะทำยาวไป แต่เมื่อเรามีวัฒนธรรมตัวนี้นะคะ เข้ามาช่วยอย่างเช่นประเพณีสงกรานต์วัฒนธรรมต่างๆนะคะทำให้เรานึกถึงบ้านนะคะ เราก็สามารถที่จะกลับมา เยี่ยมชมนะคะ กลับมาเยี่ยมคนแก่ที่บ้านได้นะคะ พ่อแม่ของเราได้นั่นเองเนาะต่อไปห้าก็คือวัฒนธรรมช่วยให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้า อันนี้เหมือนที่ครูบอกไปข้างต้นเมื่อกี้เนาะ ว่าวัฒนธรรมเราอะถ้ามันดังไปสู่ต่างชาติเมื่อไหร่นะคะ วัฒนธรรมของเราก็จะมี การโด่งดังปุ๊บเศรษฐกิจของไทยก็จะมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนะคะ วัฒนธรรมเป็นเครื่องแสดงสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ สัญลักษณ์ของชาติไทยอะไรนะคะ เช่นการ ไหว้ เราไปไหว้ที่อื่นเขาก็รู้โอ้นี่แหละเป็นคนไทยนะคะ เพราะคนไทยมีการยกมือไหว้ ถ้าเป็นฝรั่งเป็นยังไงเขาก็จะ say hello ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นมาเลเซียเขาก็จะยื่นมือสลามกัน อันนี้เป็นนี้เป็นต้นนะคะ มันทำให้เห็นเป็นเอกลักษณ์ของไทยนั่นเองนะคะ อ่านะคะ เมื่อกี้เราได้เรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมารู้เกี่ยวกับเรื่องของเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย ว่าเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยคืออะไรนะคะ เอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ประจำชาติไทยนะคะ ในทางวิชาการจะมีอยู่สองความหมายด้วยกันนะคะหรือสองประการนะคะ ประการแรกหมายถึงลักษณะที่เป็นอุดมคตินะคะ เป็นอุดมคติประการที่สองคือลักษณะนิสัยที่คนไทยทั่วไปนะคะ ในสังคมแสดงออกนะคะ นั่นคือเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย อ่านะคะ ต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้ในเรื่องของเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่เด่นๆ ถ้าพูดถึงเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่เด่นนักศึกษานึกถึงอะไรคะ อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดคำตอบไว้ในใจ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย หนึ่ง การรักอิสรภาพหรือความเป็นไทย คนไทยรักความเป็นไทยนะคะ ไปที่ไหนเราก็พูดภาษาไทยใช่ไหมคะ เพราะ เพราะพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ได้ เราก็พูดได้ เพราะเราเรียนภาษาอังกฤษด้วย แต่เอกลักษณ์ที่เห็นได้ชัดก็คือใช้ภาษาไทยนั่นเอง สองก็คือการย้ำการเป็นตัวของตัวเอง หรือการปัจเจกบุคคลนิยมนะคะ ซึ่งคนไทยจะเป็นจะมีเอกลักษณ์ในตัวของตัวเอง เห็นปุ๊บรู้เลยว่านี่เป็นคนไทยนะคะ ซึ่งเราได้เรียนไปในรายวิชาอะไรแล้ววันก่อนนะคะ ในภาคภาคเรียนที่แล้วนะคะ เราได้เรียนมาแล้วในเรื่องของ อ่า ประวัติความเป็นมาของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือสามก็คือความรู้สึกมักน้อยสันโดษและพอใจในสิ่งที่มีอยู่ข้อนี้ดีนะคะ เห็นได้ชัดด้วย เพราะคนไทยเรามีความรู้จักรู้จักพอประมาณ รู้จักพอเพียง รู้จักพอใจในสิ่งที่มีอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือ สี่ก็คือการทำบุญและการประกอบการกุศลต่างๆข้อนี้เห็นได้ชัดว่าคนไทยเราชอบทำชอบทำบุญนะคะชอบประกอบอ่าการกุศลต่างๆนี่คนไทยเรา มีข้อดีตรงนี้คือเห็นได้ชัด มากนะคะต่อไปก็คือการหาความสุขของชีวิตคนไทยเราไม่ใช่เฉพาะคนไทยแหละนะคะพูดถึงการหาความสุขในชีวิตคือเกิดเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์นะคะก็ชอบที่จะหาความสุขให้กับตัวเองนะคะแต่ต้องไม่อยู่ในความทุกข์ของคนอื่นเนาะนะคะต่อไปก็คือการเคารพเชื่อฟังอำนาจคนไทยเราอยู่ใต้ระบอบของ รัฐธรรมนูญซึ่งอำนาจสูงสุดนะคะต่างๆเขาก็ได้ประกาศมาคนไทยทุกคนก็รับรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพหรือข้อที่เราควรที่จะปฏิบัติหรือข้อใดที่เราไม่ควรจะปฏิบัติซึ่งถ้าเราปฏิบัติในข้อที่ผิดก็เราก็จะต้องโดน ลงโทษตามระเบียบการนะคะเพราะฉะนั้นไม่ทำผิดนะคะ ต่อไปก็คือ สุภาพอ่อนโยนรู้จักเผื่อแผ่แล้วก็ข้อที่แปดก็คือมีความโออาซึ่งตรงนี้เห็นได้ชัดเลยว่าคนไทยเรามีความ อ่อนโยนนะคะมีความสุภาพเห็นได้ชัดนะคะว่าคนไทยเราเวลาไปไหนเราก็มีการยกมือไหว้นะคะมีมารยาทต่อสังคมนะคะมีการพูดค้าพูดครับนะคะมีมารยาทนั่นเองเดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักศึกษาชมคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆในประเทศไทยเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ทำไม
อ่ะก็จบไปแล้วนะคะ นักศึกษาอย่าลืมทำแบบวัดความรู้หมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะคะ และนำส่งคุณครูประจำกลุ่มนะคะ ให้ตรงวันและเวลาด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ